ไฟไหม้โรงงานล้างอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ในนิคมอุตสาหกรรมนวนครสภ.คลองหลวงจัดโครงการฝึกอบรมและทดสอบการใช้อาวุธปืนให้กับตำรวจชุมชนหมู่บ้านพฤกษา 13 รุ่นที่ 1 วันหลงสงกรานต์ตำรวจทางหลวงที่ 1 และหมู่บ้านพฤกษา 9 จัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ 24 เริ่มต้นกันที่ข่าวเกิดเหตุเพลิงไหม้ในโรงงานอุตสาหกรรมนวนคร ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าร้อยตำรวจเอกสุวิทย์ปะคำแหงร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรย่อยนวนครได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้โรงงานภายในบริษัท Enpro Product วงเล็บไทยแลนด์จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 101/47/18 ภายในสวนอุตสาหกรรมนวนครโครงการ 1 หมู่ที่ 20 ตำบลคลอง 1 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หลังรับแจ้งจึงประสานรถดับเพลิงของทางเทศบาลท่าโขลงและพื้นที่ใกล้เคียงกว่า 10 คันรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเพิ่มเกียรติสุริยวงศ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงพันตำรวจโทจิรวัฒน์เปี่ยมปิ่นเศษสารวัตรสืบสวนและสอบสวน ในที่เกิดเหตุเป็นโรงงานอุตสาหกรรมประกอบกิจการเกี่ยวกับ อุปกรณ์ล้างเครื่องมือแพทย์ปลูกสร้างบนเนื้อที่ประมาณ 2 ไร่แบ่งตัวอาคารออกเป็นหลายโกดังบริเวณโกดังหลังที่ 1 ซึ่งติดอยู่กับประตูทางเข้าด้านขวามือซึ่งทำจากโครงสร้างเหล็กผนังคอนกรีตหลังคาเมทัลชีทแบบชั้นเดียว เป็นโกดังล้างชิ้นส่วนอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์พบแสงเพลิงเกิดขึ้นภายในตัวอาคารเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงต้องระดมการฉีดน้ำเพื่อควบคุมให้เกิดการลุกลามและสามารถควบคุมเพลิงได้โดยใช้เวลาประมาณ 30 นาทีสอบสวนเบื้องต้นนางวีรวรรณเผือกพันมุกอายุ 48 ปีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุมีพนักงานชายและหญิงปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุประมาณ 20 คน โดยก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้มีเสียงระเบิดดังขึ้นภายในตัวอาคารตำแหน่งใกล้เคียงกับคอมเพรสเซอร์แอร์จนเกิดแสงเพลิงอย่างรวดเร็วโดยคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร พนักงานจึงพากันวิ่งหนีออกมาด้านนอกไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจนจึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบทางด้านร้อยตำรวจเอกสุวิทย์ประคำแหงร้อยเวรสอบสวนสถานีย่อยนวนครเปิดเผยว่าเบื้องต้นได้ประสานไปยังศูนย์พิสูจน์หลักฐานเขต 1เพื่อร่วมตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงในครั้งนี้คาดว่าจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้เพราะต้องรอให้ตัวโครงสร้างเย็นลงเสียก่อนจึงสามารถเข้าทำการตรวจสอบได้ จากการตรวจสอบของทีมงานข่าว LC News ก็พบว่ามูลค่าความเสียหายประมาณ 5 ล้านบาทนะครับ ต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจัดโครงการอบรมการใช้อาวุธปืนให้กับตำรวจชุมชนหมู่บ้านพฤกษา 13 รุ่นที่ 1 ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่สนามยิงปืนภูมิไพลินตำบลคลอง 4 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีได้จัดให้เป็นศูนย์ฝึกอบรมและทดสอบการใช้อาวุธปืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนหมู่บ้านพฤกษา 13 รุ่นที่ 1 สังกัดสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้มีความรู้ในการใช้อาวุธปืนอย่างถูกต้องและปลอดภัย ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนหมู่บ้านพฤกษา 13 ซึ่งทางสนามยิงปืนภูมิไพลิน โดยคุณภาคภูมิรัชกิจให้การต้อนรับผู้เข้ารับการฝึกอบรมและทางเจ้าหน้าที่วิทยากรจากสภ.คลองหลวง ผู้เข้ารับการฝึกอบรมตำรวจชุมชนหมู่บ้านพฤกษา 13 รายหนึ่งเปิดเผยกับทีมงานข่าวนะครับว่าตอนแรกก็มีความรู้สึกที่ไม่ดีกับตำรวจชุมชนเพราะที่เคยทราบมาก็จะเป็นแบบแจกบัตรตัดชุดไม่คิดว่าจะได้รับการฝึกจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนชุดพอนานๆมากขนาดนี้เพราะก่อนหน้าจะมาฝึกในวันนี้ตนก็ได้รับการฝึกอบรมเรื่องระเบียบวินัยความรู้ด้านกฎหมายและการตรวจค้นจับกุมจากวิทยากรชุดนี้มาที่หมู่บ้านพฤกษา 13 ตำบลคลองหนึ่งก่อนหน้านี้ต่อข้อถามเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนคลองสองที่ทำร้ายร่างกายประชาชน ตอบว่ามันเป็นนิสัยส่วนตัวที่ไม่ดีทำให้คนอื่นเสียหายไปด้วยที่สำคัญคงไม่ได้รับการฝึกอบรมที่เขาพูดว่าแจกบัตรตัดชุดไม่ต้องฝึกออกบัตรให้เพราะจ่ายเงินให้ 500 ถึง 1,000 บาทให้กับตำรวจที่มาฝึก อย่างหมู่บ้านพฤกษา 13 ก็มีปัญหานี้ มาอบรม 60 กว่าคนแต่มีรายชื่อขอยื่นทำบัตรตำรวจชุมชนจำนวน 70 กว่าคนยังไม่พอวันนี้มาฝึกแค่ 10 กว่าคนก็ไม่รู้ว่าทางตำรวจสภ.หลวงเขาจะยอมออกบัตรให้หรือเปล่าที่จริงแล้วน่าจะออกให้เฉพาะคนที่ผ่านการฝึกอบรมและมีจิตใจรับใช้ชุมชนอย่างจริงจังก็ต้องขอฝากเรื่องนี้กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงนะครับเรื่องของการแจกบัตรตัดชุดเพื่อรักษามาตรฐานของตำรวจชุมชนที่ดีต่อไป ข่าวต่อไปเป็นควันหลงเกี่ยวกับเทศกาลวันสงกรานต์ของตำรวจทางหลวงและ หมู่บ้านพฤกษา 9 ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าร้อยตำรวจโทสานิสรบุญรานนท์รองสารวัตรฝ่ายป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจทางหลวงที่ 1 กองกำกับการ 1 พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจทางหลวงจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในชุมชนต่างๆรอบๆสถานีตำรวจทางหลวงที่ 1 โดยมีร้อยตำรวจตรีเล็งชมพูรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามทางหลวงที่ 1 กองกำกับการ 1 ตามโครงการตำรวจรับใช้ชุมชนบริเวณสถานีตำรวจทางหลวงที่ 1 บรรยากาศทั่วไปมีผู้สูงอายุมาร่วมงานจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากชุมชนพัฒนาหมู่ที่ 6 หรือชุมชนไผ่เขียวซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นแหล่งซ่องสุมของยาเสพติด ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากผู้สูงอายุมาร่วมงานและมีการชักจูงลูกหลานให้ออกจากบ้านมาร่วมกิจกรรม นอกจากนั้นที่โครงการหมู่บ้านพฤกษา9ตำบลคลอง3อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีบริเวณสำนักงานนิติบุคคล ก็ได้มีการจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุภายในหมู่บ้าน มีการทำบุญเลี้ยงพระ และจัดขบวนแห่พระประธาน รอบหมู่บ้าน เพื่อให้สมาชิกของหมู่บ้านได้สรงน้ำเพื่อเป็นสิริมงคลต่อไป ก็เป็นกิจกรรมดีๆซึ่งทางตำรวจทางหลวงและหมู่บ้านพฤกษา9นะครับจัดให้ผู้สูงอายุ ช่วงต่อไปพบกับน้ำหมานคลายทุกข์ครับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีเรื่องร้องเรียน แจ้งน้ำหมาน 087 807 9669 สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์อยู่ที่แยกถนนสีขาวมุ่งหน้าวัดพระธรรมกายตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีกับความปลอดภัยของชาวบ้านในการเดินทางเวลากลางคืน ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณถนนสีขาว เริ่มตั้งแต่สี่แยกถนนสีขาว มุ่งหน้าวัดธรรมกาย ตลอดความยาวของถนนประมาณ 1 กิโลเมตร พบว่าไม่มีแสงสว่างตลอดแนวทาง มืดสนิท ทีมงานทราบภายหลัง โดยชาวบ้านอ้างว่าเป็นที่ของวัดดังแห่งหนึ่ง ย่านคลองสองอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ก็เป็นสิทธิ์ของท่านละครับ ที่จะติดหรือไม่ติดไฟแสงสว่างก็ได้ แต่ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์เป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาในเวลาค่ำคืน เกี่ยวกับอุบัติเหตุท่อซีเมนต์ขนาดใหญ่ขวางทางเพื่อไม่ให้รถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่าน ชนเข้าไปเดี้ยงแน่ๆลักวิ่งชิงปล้นก็น่ากลัว ฝากเตือนพี่น้องประชาชน เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทาง เพื่อความปลอดภัยของท่านเองด้วยครับ ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ขอแจ้งเตือนผู้ใช้ทาง ระวังด้วยครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ 24 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ผมและทีมงานข่าวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีเรื่องร้องเรียน แจ้งน้ำหมาน 087 807 9669